สวัสดีค่ะ มาตามไปค่ะ ตามไปดูกันว่า
มาแล้วครับจังหวะนี้โอ้ยไปฟังเสียงก่อนมากเด้ มากขนาด
ดูกันว่ามาจากไหนกัน
โมเมนต์มากหน่อยได้มากหลายเลยครับนี่ มักฟังเสียงครับ มันเล่าใจ <laughs> ว้ายว้าย good morning กับบ่รู้แล้วเนาะ ว้ายอยู่เฝ้าไปเด้อเฮ้ย ว้ายคือโพดคือเหลือแท้ อย่าให้เล่นน้ำไหล เล่นน้ำบ่ทันนี่นี่ โอ้ยมาเบิ่งจังหวะนี้ครับโอ้ยจังหวะแน่นๆ
มาค่ะมาโอ้โห
จังหวะแน่นๆครับจังหวะแน่นๆ
มาจากไหนกันเนาะ
จังหวะแน่นๆครับ ขอเสียงหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ก็ดูนะครับ โอ้เป็นยังไงครับนี่
มาจากไหนคะ
อ่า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  you มี come from ฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศส
สวัสดีค่ะ พูดไทยได้ไหมคะ
มาอยู่มาสิบกว่าปีแล้วโอ้ยคนไทย
อ๋อ
ไทยมาเนียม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 
My name is Alan. Alan.
ไอแลนด์
Alan.
อารันอารันอารัน
ฝรั่งเศสค่ะ
อ่า
Udon so happy.
อยู่อุดรมาสิบห้าปีนะครับ
Yeah.
พูดพูดไทยได้แล้ว
พูดไทยนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย ผมก็พูดไทยได้นิดหน่อยเหมือนกัน นี่
แล้วมาเที่ยวที่กกอกเหรอคะ
ผ่านมาจากทางไหนครับ ผ่าน
วันนี้วันนี้ไปปอนยาคาม
ไปโพนยางคำ
กินข้าวปอนยาคาม and ไป
ทางแคมป์
นครพนม
นครพนมนครพนมนครพนม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้กลับบ้าน
ไปตรงนี้ได้ลงนี้ได้ไง
พรุ่งนี้กลับบ้าน
ลงนี้ได้ลงนี้ได้ ไปนู่นไปนี่มาไปเที่ยวกันมาเยอะแล้วเนาะอ่าคือ
นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
ทำทำอะไรทำอะไรที่นี่
นี่อ่า ก็บ้านลุงพลนะครับ ที่คนดังๆนะบ้านลุงพลน่ะ บ้านลุงพลป้าแตนนะครับ
Beautiful.
อ่า
<laughs>
อ่า beautiful อะไรอยู่ โอ้ยเนาะ
Where you come from?
อยู่เอ่อ โอ้ยเป็นเป็นแลนด์มาร์กอะไรครับเนี่ย โอ้ยตายตายตายแล้ว จบมานานเป็นงี้แหละคืนหมดเลย
เอาเอาเดี๋ยวเอาสัมภาษณ์สัมภาษณ์
โอ้ย จบมานานคืนหมดเลยภาษาอังกฤษกู อ่า
โอ้วันนี้ก็
โอ้ยหนอไล่ไล่คำไม่ถูกเลย
ไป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 เลย
มามาดามมาดามมาดามรองครับนี่มาดามรองครับมาดามรอง
ครับ Uh,
เอิ้นหนาวมันบ่แม่
pictures.
พูดไทยได้พูดไทยได้พูดไทยได้นิดหน่อย
ฝรั่งค่ะ ฝรั่งมาเที่ยวที่กกอกบ้านลุงพลนะคะ บางคนก็พูดไทยได้ บางคนก็พูดไม่ได้ค่ะ โอ้โห รถหรูๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูดูค่ะดูดู มีแต่คนหล่อๆทั้งนั้นเลยค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยหมอหนุ่มมาหมอหนุ่มรู้ภาษาหน่อยหมอหนุ่มสัมภาษณ์หน่อยเด้อ
ครับ
อ่านี่นี่มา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 หาพี่คนนี้คือคอยพูดไทยได้ไม่เป็น
อ่ะ พูดไทยได้ครับพูดไทยได้ครับ
บอกเขาหน่อยตรงเนี้ยเป็นเป็นบ้านลุงพลป้าแตนอย่างเงี้ย
รถหรูทั้งนั้นเลยนะคะ
บุหรี่บุหรี่ติดบุหรี่เด้อ
เออมาเล่าหน่อยครับ
บุหรี่ติดเหลืองนะครับบุหรี่ติดเหลืองนะครับ
You talk about Thai uh, speak Thai okay uh, Superstar Thailand yeah
อย่าไปส่องมากนะบุหรี่ติด เหลืองนะ ติดเหลืองนะบุหรี่ติดเหลืองนะครับ
ลุงพล Superstar Thailand number one here yeah Superstar Thailand
อ่าก็ลุงพลป้าแตนนะ
wow ลุงพลป้าแตน number one
อ่าอ่า โอเค
yeah uncle ลุงพล ว้าวว้าวว้าว
อ้าวว่าแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรพี่หนุ่มแปลว่าอะไร
อ่ะ
แปลว่าอะไร
ผู้ชายที่นี่ครับอ่า you come back to Thailand here Superstar Thailand ลุงพลป้าแตน uncle ลุงพลป้าแตน Woo good yeah Superstar Thailand yeah number one yes
อ่านี่นี่เป็นไงเป็นไงเจอหมอหนุ่มเป็นไงเป็นไงเดินหนีเลยเป็นไงเออเจอหมอหนุ่มพูดภาษาอังกฤษเดินหนีเลยฝรั่งอ่ะเออ
อ่า อ่าหนุ่ม ว้าวว้าว Hello can you speak Thai okay Hello อ๋อนี่หน่อยเอ่อ you uh
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
television and uh YouTube yeah okay
พูดฝรั่งไม่เป็นก็เลยทักทายไม่ได้ค่ะ
you you speak Thai okay you speak I I want I want yeah yo okay okay you speak Thai
Uh, Thai.
คือพี่ใครฟัง
Uh,
yeah
ไปนอนเอ่ออาบน้ำ
อ๋ออาบน้ำ shower
อาบน้ำกินข้าว
กินข้าว right
ไปไรไปบ้าน
อ่า
ว้าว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 
ชอบกินอะไรอาหารไทยอาหารไทยฟุตอ่า
อาหาร you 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 like food yeah
อยู่ในฟุต
like this food yeah
I like I, I like Thai food.
อะไรหมด
ว้าว
I like spicy. Bad.
ผัดไทย
ผัดไทย
and ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
Uh, yeah.
อ๋อ good yeah
เออ
Uh, curry.
ส้มตำ
ส้มตำปลาปยาป๊อกป๊อก
ปะปะยะ
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah โอเค
yeah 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 uh where you come from?
I came from uh, born in Holland.
Holland. Wow, Holland beautiful. I go to uh, Holland. Cool, yes.
Yes.
Wow. Snow, snow, yeah.
สโนเย็น เย็นหนาวหนาว
Yeah, yeah. Twenty before before I go uh, Holland. I solo, solo.
Yeah, I made photo.
Yeah, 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 yeah.
โอ้ยหมอหนุ่มนี่แน่นอนเว้ย
Wow.
แน่นอนแน่นอนดีนะดีนะมีหมอหนุ่มอยู่นี่งั้นแย่เลยนะนี่
Wow. Uh, how how old are you?
Uh, I'm sixty-seven.
Wow, sixty-seven. We are forty-five.
Oh,
Yes.
better.
You never see Farang?
Have you uh, how long have you
No, no Farang in your country?
Eh, Eddie, eh.
ฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
Eh, Nolo.
Il n'y a pas de Farang chez vous?
Nolo. Les jeunes, les jeunes gonzesses, ils les auront fermés, c'est pas possible autrement.
ต่างชาตินะครับมา
Macwan. <laughs>
นี่เขาก็มาเที่ยวกกอกนะคะ บ้านลุงพลป้าแตนค่ะ แต่พูดภาษาฝรั่งไม่เป็นค่ะ ก็เลยไม่ได้ทักทาย ขอจบคลิป
Non, pas
Non, mais un sac. Un sac,
ขอจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดี ค่ะ
You have shirt นะ you have shirt shirt big big นะ same same เนี่ย have
Big, big, same for me.
have have
Sure.
yes yes
Sam, C, X L.
โอ้
<laughs>
นี่ big นะ
Oh, nice.
You want อ่ะ you want photo you take inside here
Yes, with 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 friend, with a friend.
inside here
And uh, well, yes.
ส้ม
friend ที่ friend him want เหรอ
อ่าขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ
Me, you.